สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับวันนี้พามาพบกับคุณสันติสายมาครับสวัสดีครับคุณสันติครับ ครับคุณสันติ ที่นี่ปลูกอ้อยทั้งหมดกี่ไร่ครับมีทั้งหมดกี่ไร่
4 ไร่ครับ
4 ไร่
ครับ
อ้อยที่เห็นนี่เป็นอ้อยตัดมาแล้วกี่ครั้งแล้วครับ
ตัดมาแล้ว2 ครั้งครับตอนนี้เป็นตอที่3 ครับ
2 ครั้ง เป็นตอที่3ละอ๋อปกติที่นี่เขาปลูกกันกี่ตอครับ
ครับ ถ้าได้เต็มเพดานจริงๆก็ถ้าบำรุงได้ดีจริงๆเขาจะได้4
ครับ
ถึง 5 ตอเลย
อ๋อ4 ถึง 5 ตอแสดงว่าก็สมบูรณ์เหมือนกันเนาะมาวันนี้เราจะมาลองพิสูจน์กันเราจะใช้ SAPP SPARK 2ครับซึ่งเป็นบำรุงต้นนะครับบวกกับตัว SAPP SPARK ซึ่งตัวเป็นตัวเพิ่มผลผลิตนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ ไปควบคู่กันแล้วก็ฉีดพ่นทางใบเดี๋ยวจะให้คุณสติไปลองฉีดดูเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันครับ เราได้ลองฉีดกันไปแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะมาติดตามดูความก้าวหน้าเนาะคุณสติว่ามัน อ้อยของเราเนี่ยจะเติบโตแบบไหนอย่างไรเราจะตัดกันช่วงประมาณเดือนมกราคมเนาะมกราคมถึงเวลานั้นเราจะมาดูว่าสภาพต้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูว่าความสมบูรณ์ของต้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ดูว่าจะสามารถที่จะต่อไปได้อีกเป็นตอที่4ที่5ต่อไปได้หรือไม่ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสันติครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับครับ